สนับสนุนโดยกกทอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย ขอบคุณครับเสกักเกมเที่ยงวันนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ของน้องปอปอซับสรีแต่รัตนชัยที่เพิ่งคว้าแชมป์คู่ผสมเชื่อว่าการแข่งขันกีฬาอาวุโสจะทำให้ความสัมพันธ์ภายในครอบครัวดียิ่งขึ้นครับ วันที่ 6 ของการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 4 เสกักเกมส์ที่จังหวัดพัทลุงแบดมินตันรอบชิงชนะเลิศไฮไลท์อยู่ที่ประเภทคู่ผสมอายุ 60-65 ปี ซึ่งเป็นการดวลกันของ2ครอบครัวนักแบดทีมชาติไทยประพฤติกับสุนีแต้รัตนชัยคุณพ่อคุณแม่ของปอปอซับซีรีแต้รัตนชัยคู่ผสมมือหนึ่งของโลกจากอุดรธานีเสื้อดำพบ tanakrit กับลภัสรดาจินดาพลคุณพ่อคุณแม่ของน้องนัทนิชออนจินดาพลอดีตหญิงเดี่ยวมือ10ของโลกจากภูเก็ตเกมนี้ทั้งคู่เล่นกันอย่างเต็มที่ไม่ให้เสียชื่อลูกสาวก่อนที่ครอบครัวแต้รัตนชัยจะตบเอาชนะไปได้2เกมรวด 21-16 และ 21-9 คว้าแชมป์สมัยแรกได้สำเร็จซึ่งหลังคว้าแชมป์คุณพ่อคุณแม่ปอปอบอกว่าการแข่งขันร่วมกันแบบนี้ของหลายครอบครัวทำให้ชีวิตคู่หวานชื่นและมีความสุขขึ้นอีกเยอะ
คือได้ไปไหนมาไหนด้วยกันนะฮะ การออกกำลังกายก็เลยว่าชอบกีฬาเหมือนกันไปด้วยกันอย่างเงี้ยถ้าลูกอยู่ลูกก็จะไปด้วยอย่างเงี้ย ทำให้เป็นครอบครัวกันดีหน่อยครับ
ยิ่งเล่นสูงอายุนี่เรามาดูได้เลยค่ะว่าเรื่องสุขภาพสำคัญที่สุดเรื่องฝีมือนี่เป็นเรื่องรองนะคะ